วงกลมทศนิยมที่น้อยที่สุด ล้อมรอบทศนิยมที่น้อยที่สุดอันนี้จุดเก้า จุดศูนย์หก ล้อมรอบทศนิยมที่น้อยที่สุดนะครับอันนี้คือน้อยที่สุดนะ อันนี้ก็คือน้อยที่สุดทศนิยมสนใจที่ทศนิยมนะครับ จุดหนึ่งจุดศูนย์หนึ่งอันนี้น้อยที่สุดนะครับ เออขอโทษนะครับ อันนี้ก็เจ็ดแปด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดแปดก็น้อยที่สุดนะครับ เติมคำตอบราคาที่น้อยที่สุดนะครับ ก็คือราคานี้นะครับน้อยที่สุด ยี่สิบ จุดแปดสี่ นะครับ แล้วก็ราคาที่มากที่สุดอันนี้ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ดูที่จำนวนเต็ม ยี่สิบแปดจุดสองห้า นะครับ ราคาที่มากกว่าแก๊สโซฮอล์มากกว่าตัวนี้นะครับ แล้วก็แต่น้อยกว่าตัวนี้นะครับ ก็อยู่ระหว่างก็คือตัวนี้นะครับ ก็เป็น ยี่สิบแปดจุดสองห้า นะครับ เขียนทศนิยมสามจำนวน นะครับที่มีค่ามากกว่า มากกว่าตัวนี้แต่น้อยกว่าตัวนี้นะครับก็คือ หกจุดเจ็ดศูนย์ หกจุดเจ็ดหนึ่ง หกจุดเจ็ดสอง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือจะเป็น หกจุดเจ็ดสาม ก็ได้เขียนทศนิยมห้าจำนวนที่อยู่ระหว่างอันนี้ สามจุดสองศูนย์ กับ สามจุดสองหนึ่ง นะครับ สามจุดสองศูนย์ สองศูนย์หนึ่ง สามจุดสองศูนย์สอง สามจุดสองศูนย์สาม อันนี้ก็ได้นะครับหรือจะ สามจุดสองศูนย์ห้า อะไรก็ได้นะครับจบแล้วนะครับในแบบหัดที่ เจ็ด จุดเก้า นะครับ ถัดมานะครับในแบบหัดที่ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ เรียงจากน้อยไปมากนะครับ